สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาเรียนรู้ในเรื่องของการทำอย่างไรที่จะให้ภาพของเราที่เราวาดขึ้นมาเนี่ยมันสวยงามจากคราวที่แล้วเราเรียนรู้ในเรื่องของเส้นเส้นต่างๆว่าอ่าเราสามารถนำเส้นมามาสร้างสรรค์ตามจินตนาการของเราหรือเลียนแบบสิ่งที่อยู่ตามธรรมชาติแล้วก็สิ่งที่เราคิดขึ้นเองตามจินตนาการผ่านรูปร่างและรูปทรงรูปร่างก็คือสิ่งที่เรามองเห็นเพียงแค่สองมิติก็คือด้านกว้างกับด้านสูงเท่านั้นส่วนสามมิติเราจะมองเห็นเขาในทุกทุกทุกมิติเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นความกว้างความลึกหรือความสูงนั่นเองทีนี้เราจะทำยังไงให้องค์ประกอบของภาพเราที่เราวาดเนี่ยเกิดความสวยงามอาอาจจะเหมือนจริงบ้าง เสมือนจริงหรือว่าสวยสวยในเรื่องของการจัดตำแหน่งมองให้มันมีมิติเหมือนกับเออเราอยู่ในสถานที่จริงนั้นๆเลยนะคะเรามาดูในหน่วยการเรียนรู้ที่สองทำอย่างไรที่จะให้ภาพของเราเกิดความสวยงามค่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ห้องเรียนทัศนศิลป์กับคุณครูต่อยเลยนะคะ อ่าในการเรียนรู้ที่สองทำอย่างไรเราจะให้ภาพที่เราวาดเนี้ยเกิดความสวยงามนะคะลูกเราถูกแบ่งออกเป็นสองเรื่องก็คือในเรื่องของการให้น้ำหนักแสงและเงารวมไปถึงการจัดระยะความลึกของภาพว่าภาพที่เรา วาดเนี่ยเราจะทำยังไงให้เขาดูดูเหมือนมีมิติมองแล้วทะลุเข้าไปข้างในเลยเรามาพูดถึงเรื่องของน้ำหนักแสงและเงาเป็นการลงแสงและเงาด้วยเส้นเส้นก็คือการใช้ดินสอธรรมดากับการลงแสงเงาด้วยสีที่เราจะใช้ระบายนั่นเองหรือที่เรียกเราเรียกว่าการไล่สีนะคะลูกแต่ทีนี้เราจะมาดูตัวหนึ่งก่อน อ่ะนะคะ ระยะความลึก เรามาดูถึงความลึกก่อนระยะความลึกแสงเงาแล้วก็น้ำหนักการสร้างระยะความลึกในการวาดภาพระบายสีเป็นการสร้างภาพ ประเภทหนึ่งภาพลวงตา ก็คือมองเข้าไปแล้วโอ้โหมันเหมือนมันมันลึกจริงๆเหมือนเราต้องอยู่เดินเข้าไปมองสุดลูกหูลูกตาเป็นการสร้างภาพขึ้นมาอ่าเขาเรียกว่าภาพลวงตาประเภทหนึ่งบนลงบนกระดาษแผ่นหนึ่งซึ่งมีลักษณะเป็นแค่สองมิติบอกแล้วว่าภาพทุกภาพที่เราวาดเนี่ยในกระดาษเราจะเรียกเขาว่ารูปร่างซึ่งมีแค่สองมิติแต่เราจะทำให้ภาพสองมิติของเรากลายเป็นภาพที่เสมือนจริงดูเหมือนสามมิติ นะคะลูกเราจะทำยังไงนะคะวิธีแรกก็คือการกำหนดด้วยขนาด ขนาดของตัวภาพนะคะลูกเป็นบริเวณพื้นที่ที่เรากำหนดขอบเขตให้กับรูปร่างหรือรูปทรงก็คือรูปวาดของเรานะคะสามารถที่เราจะมองเห็นไหมการใช้ภาพชี้สายตาสามารถรับรู้ได้ด้วยตา วัตถุขนาดเดียวกันก็คือรูปภาพขนาดเดียวกันวางอยู่ในตำแหน่งที่ต่างกันอยู่วางอยู่ซ้ายขวาหน้าหรือหลังถอยหลังถอยหลังเข้าไปจะทำให้เรามองเห็นเนี่ยภาพหรือรูปร่างหรือรูปทรงที่เราวาดเนี่ยมีขนาดแตกต่างกันวัตถุที่อยู่ใกล้อ่านะคะระยะนะการกำหนดด้วยขนาดวัตถุระยะความลึกของภาพวัตถุที่อยู่ใกล้ตาเราใกล้ตัวเราจะมีขนาดใหญ่ส่วนวัตถุหรือรูปภาพหรือรูปร่างรูปทรงที่เราวาดถ้าอยู่ห่างไกลออกไปจะต้องมีขนาดที่เล็กลดลงไปจนถึงเล็กที่สุดก็จะทำให้ภาพเกิดมีระยะไกลใกล้นั่นเองนะคะอันดับแรกการที่เราจะทำให้ภาพของเรามีความมีมิติเป็นสามมิติมองทะลุมองเข้าไปแล้วเหมือนกับว่าเขาไล่ลำดับไปเนี่ยเราจะต้องวาดภาพให้วัตถุที่อยู่ใกล้เราวัตถุที่อยู่ใกล้ตาเรามีขนาดใหญ่แล้วก็จะไล่ขนาดเข้าไปนะคะดูจากภาพของคุณครูเห็นไหมคะวัตถุที่อยู่ใกล้จะมีขนาดใหญ่ส่วนวัตถุที่อยู่ไกลตาของเราออกไปเราก็จะวาดให้เขามีขนาดเล็กทั้งๆที่มันเป็นวัตถุหรือเป็นภาพชนิดเดียวกันอ่ะดูเห็นไหมลูกต้นไม้ต้นไม้เหมือนกันเลยเห็นไหมคะต้นไหนอยู่ใกล้ตาเราอ่ะคือต้นนี้ต้นไหนอยู่ใกล้ตาเราอ่ะต้นไหนอยู่ใกล้ตาเราอันนี้เนาะแล้วก็อันนี้ใช่ไหมคะเขาก็จะมีขนาดใหญ่ส่วนวัตถุที่อยู่ไกลตาเราต้นที่อยู่ไกลตาเราเห็นไหมลูกเขาก็จะมีขนาดเล็กลงไปนั่นเองทำให้เรามองเข้าไปแล้วโอ้โหฉันกำลังเดินเข้าไปในทิวต้นไม้เลยนะคะอ่ะดูต่อค่ะอ่ะอันนี้ก็เช่นเดียวกันเห็นไหมลูกเช่นเดียวกันเลยวัตถุที่อยู่ใกล้ตาเราเราก็จะวาดให้มีขนาดใหญ่วัตถุที่อยู่ไกลออกไปหนูเห็นไหมคะตึกตึกเนี้ยมีขนาดเท่ากันทุกห้องเวลาที่เราสร้างตึกใช่ไหมลูกนึกถึงความเป็นจริงเวลาที่เราสร้างตึกตึกจะมีขนาดของห้องขนาดความกว้างความยาวความสูงเท่ากันหมดแต่ทำไมเวลาที่เราวาดภาพเขาอยู่ในสุดไงคนไหนอยู่ในสุดเขาก็จะตัวรีบเล็กลงไปคนไหนอยู่ใกล้เราเขาก็จะมีขนาดรูปร่างเท่ากับปกตินั่นเองนะคะเอาละค่ะเนาะอ่าดูต่อนะคะเครื่องมือก่อน อ่าไปต่ออันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมลูก วัตถุที่อยู่ใกล้มีขนาดใหญ่ไล่ลงไปเลยอันนี้คือการให้ระยะและก็ความลึกของวัตถุนะคะสองการที่เรากำหนดน้ำหนักน้ำหนักก็คือการให้ สีอ่ะอันนี้เราพูดถึงการลงสีแล้วนะคะ การให้น้ำหนักก็คือการกำหนดขนาดของภาพด้วยการลงสีถ้าสีไหนเมื่อกี้เราว่าอ่าเรากำหนดด้วยขนาดนะคะลูกถ้าอยู่ใกล้เราจะวาดรูปใหญ่ถ้าอยู่ไกลเราก็จะไล่ไปเล็กทีนี้ถ้าเรากำหนดความลึกของภาพด้วยการให้น้ำหนักสีวัตถุของภาพอ่าวัตถุในภาพก็คือภาพไหนรูปร่างไหนที่อยู่ใกล้ตาเราที่อยู่ใกล้ตัวเราเราก็จะระบายสีเข้มให้น้ำหนักสีเข้มส่วนวัตถุที่อยู่ไกลตาเราออกไปเราก็จะระบายสีจางๆแต่โทนสีก็ยังคือคงเป็นสีที่เสมือนจริงเลียนแบบธรรมชาติเลียนแบบสิ่งวัตถุทำตามธรรมชาติที่เราเห็นอยู่นะคะแต่ใกล้เราจะลงสีชัดเจนสีหนักแต่ถ้าไกลเราจะลงสีเบาบางออกไปนั่นเองนะคะอันนี้ด้วยการกำหนดน้ำ ระยะความลึกของภาพด้วยการลงน้ำหนักก็คือการให้สีเมื่อกี้ กำหนดด้วย วัตถุที่อยู่ใกล้ตาเราจะวาดขนาดใหญ่วัตถุที่อยู่ไกลตาเราจะวาดขนาดเล็กอ่าอันนี้เราจะพูดถึงการลงรายละเอียดในภาพและสามส่วนนี้จะประกอบกันนะลูกภาพถึงจะสวยงามขนาดการกำหนดขนาดของภาพการให้ลงสีน้ำหนักรวมมาถึงส่วนที่สามก็คือการกำหนดรายละเอียดให้กับพื้นผิวก็คือให้กับรูปภาพที่เราวาดนะคะให้คล้ายจริงเสมือนจริงมากที่สุดเหมือนจริงน่าจับต้องเป็นลายไม้ก็คือเป็นลายไม้อะไรชัดเจนทั้งหมดรายละเอียดลงรายละเอียดเข้าไปเห็นไหมคะ ต้นเสาเพิ่มลายไทยเข้ามาเห็นไหมอยู่ใกล้อันนั้นอยู่ไกลเราจะลงสีหนักแล้วก็วาดขนาดเล็กตรงนี้อยู่ใกล้เราก็วาดเพราะตัวใหญ่ตรงไหนอยู่ไกลเป็นกาวาดเป็นเหมือน background ไปเลยเล็กเข้าไปเลยรายละเอียดของภาพหรือแม้แต่การลงสีเราก็จะลงสีของเขาเบาบางไม่เหมือนสิ่งที่อยู่ใกล้สิ่งที่อยู่ใกล้ตาเราเราจะลงสีลงรายละเอียดเอ่อลงน้ำหนักของภาพ ใหญ่เห็นชัดเห็นชัดทุกกระเบียดนิ้ว แม้กระทั่งข้อศอกเห็นไหมข้อศอกช้างข้อศอกพี่ช้างหรือตัวอักษรหรือแม้กระทั่งลายไม้ลายน้ำเห็นไหมคะเราจะลงให้เห็นชัดเจนที่มากที่สุดนี่คือการกำหนดระยะความลึกของรูปภาพด้วยการให้รายละเอียดของพื้นผิวเข้าไปนั่นเองอ่ะเด็กๆมองภาพให้ออกสามส่วนนี้สัมพันธ์กัน การกำหนด ให้ระยะความลึกของภาพหนึ่งเราบอกแล้วว่าเราดูในเรื่องของการวาดภาพวัตถุรูปทรงรูปร่างถ้าวัตถุที่อยู่ใกล้ตาเราเราจะวาดให้มีขนาดใหญ่ แล้วก็วัตถุที่อยู่ไกลตาเราออกไปเราก็จะไล่ขนาดเล็กมาถึงอันที่สองคือการลงน้ำหนักอันนี้สามส่วนนี้สัมพันธ์กันนะคะลูก อ่าสองก็คือการให้น้ำหนักการลงสีภาพนั่นเองภาพไหนที่อยู่ใกล้เราเราก็จะลงสีของเขาเข้ม เน้นเข้ม ส่วนภาพที่อยู่ไกลตาเราออกไปเราก็จะลงสีของเขาอ่อนๆบางๆให้เขาเห็นเป็น background ส่วนที่สามก็คือการให้รายละเอียดกับรูปภาพที่อยู่ใกล้ตาเราเราจะเห็นชัดกระทั่งลายไม้ลายของบ้านลายของดอกไม้เด็กๆเห็นไหมคะเนี่ยลายของพวงมาลัยหรือแม้กระทั่งข้อศอกของพี่ช้างขนตาของพี่ช้างหูของพี่ช้างเราก็ลงรายละเอียดให้ชัดเจนลงไปอันนี้เราเรียกว่าการกำหนดระยะ ความลึกและรายละเอียดให้กับรูปภาพของเรานั่นเองให้เขาเสมือนจริงเลียนแบบธรรมชาติได้เหมือนจริงที่สุดอ่ะต่อมาเรามาดูน้ำหนักอีกแบบหนึ่งก็คือการให้น้ำหนักที่มันเป็นการกำหนดแสงและเงาความอ่อนความแก่เห็นไหมคะความอ่อนความแก่ของสีสันจากจุดที่มืดที่สุดไปถึงจุดที่สว่างที่สุดนะคะลูกแบบนี้อันนี้เราจะเป็นส่วนต่อนะคะภาคต่อของเรานะที่เรากำลังจะศึกษาเรียนรู้ต่อไปในเรื่องของ การลงแสงและเงา อ่ะดูนะคะในการวาดภาพค่าน้ำหนัก จะถูก ใช้แทนความมืดความสว่างของแสงบนผิววัตถุนี่เอ่อบนผิวของวัตถุที่เราวาดนี่คือศัพท์ทางเทคนิคของเขาทำให้ภาพเนี่ยดูมีมิติเห็นไหมคะดูมีมิติดูมีความ มีรูปทรงอ่ะลูกอ่ะพูดง่ายๆคือมีดูมีสามมิติด้วยการให้น้ำหนักเห็นไหมคะเมื่อกี้การลงน้ำหนักสีเนาะอันนี้อันนี้อันแยกให้เห็นอันเดียวการลงน้ำหนักของวัตถุชิ้นเดียวเดี๋ยววันนี้เด็กๆจะต้องทำงานนี้นะคะ ดูให้เขาเหมือนมีรูปทรงเหมือนจริงมากที่สุดจะมีความไล่ไปตั้งแต่สว่างไปจนถึงมืดเดี๋ยวเราจะอธิบายต่อว่าตรงสว่างคืออะไรแล้วไล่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 ระดับโทนเห็นไหมคะมืด ไปไปเข้มเข้มเข้มแล้วไปจนถึงสว่างที่สุดอ่ะอันนี้คือทำให้ให้อ่าภาพที่เราวาด มีน้ำหนักดูมีรูปทรงด้วยการให้ สีความเข้มของสีสัน นะคะอันนี้เขาใช้แค่ดินสอเองนะ การใช้สีในการลงน้ำหนักให้สีสันกับรูปภาพที่เราวาดรูปร่างที่เราวาดรูปทรงที่เราวาดเนี่ยเกิดความเหมือนจริงมีมิติมีระยะมีรายละเอียดให้ความรู้สึกสื่อถึงอารมณ์ว่าเขาเหมือนมีชีวิตนะคะเหมือนสิ่งที่เหมือนจริงเลยเหมือนสิ่งที่เราเห็นในชีวิตประจำวันเลยนะคะไปดูต่อค่ะ อ่ะเห็นไหมคะการลงน้ำหนักของแสงและเงา เด็กๆน่าจะสังเกตได้แล้วเนาะว่าส่วนไหนที่สว่างจ้า ไล่ไล่ไล่ไปจนถึงการเป็นเงา คือตรงที่มันไม่ถูกแสงถูกไหมคะอันนี้เป็นการลงน้ำหนักด้วยดินสอแล้วก็สีสองบนภาพเป็นแอปเปิลนี้เป็นการไล่สีเห็นไหมลูกสีสว่างโทนสีที่ใกล้เคียงกันโทนสีที่ใกล้เคียงกันจะไล่จากสว่างอ่อนอ่าเราเรียกสีอ่อนไปจนถึงสีเข้มที่สุดอ่าเหมือนกันอันนี้ถ้าเราใช้สีเดียวเราก็จะไล่จากสีอ่อนไปจนถึงสีเข้มเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายต่อส่วนด้านล่างจะเป็น อ่าการลงน้ำหนักของภาพของรูปร่างด้วยการใช้ดินสอนะคะ ดูต่อ เรามาพูดถึงตรงนี้อันเมื่อกี้นี้เป็นส่วนต่อตรงนี้คือในเรื่องของแสงและเงาในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเราจะมองเห็นลักษณะรูปร่างรูปทรงสีสันและรายละเอียดของสิ่งต่างๆที่เราที่เราเห็นนั้นได้เพราะการมีแสงและเงาแสงเงานั่นเองแสงคือความสว่างที่ทำให้ตาเรามองเห็น เงาก็คือส่วนที่แสงเข้าไม่ถึงหรือส่วนที่วัตถุถูกบดบังแสง แสงตามธรรมชาติแสงของเราถูกแบ่งออกเป็นสองประเภทนะลูกแสงประเภทแรกก็คือแสงตามธรรมชาติแสงตามธรรมชาติได้แก่อะไรได้แก่แสงจากดวงอาทิตย์ได้แก่แสงจากดวงจันทร์แสงจากดวงดาวต่อมาแสงที่มนุษย์เราสร้างขึ้นก็คือแสงที่เกิดจากแสงไฟ แสงจุดเทียนแสงตะเกียงอันนี้คือแสงที่มนุษย์เราเป็นคนสร้างขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าข้อสอบถามว่าแสงแบ่งออกเป็นกี่ประเภทอะไรบ้างแสงถูกแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะลูกแสงที่เกิดตามธรรมชาติก็คือแสงจากดวงอาทิตย์แสงจากดวงจันทร์แสงจากดวงดาวแสงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นก็คือไฟแสงไฟ แสงเทียนนะคะลูกแสงจากตะเกียงแบบนี้เป็นต้นเงาเงาคือส่วนที่แสงเข้าไม่ถึงก็คือแสงจะปะทะเราถ้าแสงเข้าตรงไหนนะคะแสงจะปะทะเราส่วนที่อยู่ข้างข้างหลังเราไปคือแสงโดนไปไม่ถึงมันก็จะเกิดกลายเป็นเงานั่นเองลักษณะของแสงถูกแบ่งออกเป็นสามส่วนส่วนที่เป็นแสงคือส่วนที่รูปภาพหรือวัตถุ ที่เรารับแสงจะมีน้ำหนักของสีเนี่ยอ่อนส่วนที่เป็นเงาก็คือจะเข้มกว่าวัตถุ เพราะว่ามันไม่ถูกแสงเลยและก็จะตรงกันข้ามนะคะจะถูกจะอยู่ตรงกันข้ามกับส่วนที่รับแสงหนูดูจากภาพของครูเห็นไหมคะส่วนที่เป็นเงาตกทอดคือบริเวณที่เงาตกทอดไปตามพื้นดูจากรูปภาพนะคะแปลว่าดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์นี่คือแสงตามธรรมชาติเนาะส่งกระทบกับลูกทรงกลมวัตถุทรงกลมนี้ส่วนที่โดนแสงเห็นไหมลูกตรงนี้เห็นไหมคะ ส่วนที่โดนแสง ส่วนที่โดนแสงคือส่วนนี้ เห็นไหมโดนแสงเต็มๆเลยเขาก็จะสว่าง ส่วนที่อับแสง ก็คือส่วนนี้ นะนี่ก็คือส่วนนี้นะคะก็จะมีสีเข้มเพราะว่าถูกบดบัง ถูกบดบังด้วยด้วยลักษณะรูปทรงเขาส่วนที่เป็นเงาตกทอดตรงนี้เราเรียกว่าเงาตกทอดนั่นเองจะขนานกับ ขนานกับแสงของดวงอาทิตย์เห็นไหมคะจะอยู่ตรงกันข้ามกันเลยเอออยู่ตรงกันข้ามกันนะคะเห็นไหมคะแบบนี้นะอ่าอันนี้เราก็เรียกว่าแสงและเงาแสงและเงานะคะ วัตถุที่ ถูกแสง แสงเข้าทางไหนจำไว้อย่างนี้นะลูกนะแสงเข้าตรงไหนจำหลักการนี้ไว้แสงเข้าทางไหนโดนวัตถุตรงส่วนไหนวัตถุตรงส่วนนั้นที่โดนแสงเต็มๆจะมีลักษณะเป็นสีอ่อนนะคะส่วนก็ไล่ลงมาวัตถุตรงไหนที่ถูกบดบังแสงพื้นที่ตรงไหนของวัตถุถูกบดบังหรือไม่โดนแสงเขาก็จะเข้มขึ้นส่วนที่ไม่ถูกเลยด้านหลังของวัตถุเราจะกลายเป็นเงาตกทอดไปตามพื้นทันทีอ่ะนะคะนี่คือเรื่องแสงเงานะคะอ่ะดูจากรูปส้มครูขยายให้ดูแสงก็คือแสงจากดวงจันทร์จากดวงอาทิตย์แสงเข้าเห็นไหมลูกแสงเข้าทางนี้พื้นผิวตรงนี้จะมีสีอ่อนบางไล่ลำดับไปตรงไหนที่ไม่โดนแสงเลยเขาจะเข้มอ่ะอันนี้คือรูปส้มนี่คือสีที่เราเห็นจริงๆแสงเข้าทางนี้เหมือนกันแสงเข้าข้างบนนะคะรูปข้างล่างเป็นรูปทรงกระบอกแสงเข้าข้างบนข้างบนจะสว่างว่าไล่ไปเห็นไหมลูกก็จะเกิดเงาตกทอดด้านข้างเห็นไหมคะ อ่ะอีกรูปหนึ่ง แสงเข้าทางด้านซ้ายมือหมดเลยแสงเข้าทางด้านซ้ายมือพื้นผิวของวัตถุที่อยู่ทางด้านซ้ายมือจะมีสีอ่อนนะคะลูก พื้นผิวไหนที่ไม่ถูกแสงเลยก็จะถูกก็จะเข้มขึ้นไปเรื่อยๆจนเกิดเป็นเงาตกกระทบซึ่งเงาตกทอดซึ่งจะอยู่ตรงกันข้ามกับตรงที่แสงเข้านะคะรูปตรงข้ามนะรูปตรงกลางนี้ก็เช่นเดียวกันรูปกรวย นะคะรูปเอารูปทรงพีระมิดรูปทรงพีระมิดรูปแรกเป็นรูปกรวยพีระมิด แสงเข้าทางด้านซ้ายเช่นเดียวกันจะขาวเลยเห็นไหมลูกจะขาวเลยนะคะรูปตรงไหนที่พื้นผิวไหนตรงไหนส่วนไหนของรูปที่ไม่โดนแสงเลยเขาก็จะเข้มขึ้นจนเกิดเงาตกทอดไปตามพื้นตรงกันข้ามกับแสงรูปส้มเห็นไหมลูกรูปส้มแสงเข้าทางด้านซ้ายมือเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นพื้นผิวตรงส่วนที่โดนแสงจะมีสีอ่อนพื้นผิวตรงส่วนไหนที่ไม่โดนแสงนะคะลูกหรืออับแสงจุดอับแสงก็จะมีสีเข้มไปจนถึงเกิดเงาตกทอดซึ่งจะอยู่ตรงกันข้ามกับ แสงที่เข้ามานั่นเองนะคะไม่ยากนะลูกนะเห็นไหมเกิดมีมิติอ่ะเรามาดูแสงเข้าทางขวามือบ้างแสงเข้าทางด้านขวามือรูปแอปเปิลส่วนที่โดนแสงพื้นผิวของแอปเปิลตรงไหนที่โดนแสงเขาก็จะพื้นอ่ามีสีอ่อนและพื้นพื้นผิวไหนที่อับแสงก็จะมีสีเข้มไปจนถึงการเกิดเงาตกทอดซึ่งจะอยู่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่แสงเข้ากับฝั่งที่แสงเข้ารูปแก้วก็เช่นเดียวกันส่วนไหนที่โดนแสงแสงเข้าจะมีสีอ่อนและก็บริเวณพื้นผิวไหนที่อับแสงก็จะมีสีเข้มไล่ไปจนถึงการเกิดเงาตกทอดไปตามพื้นที่ตรงกันข้ามกับ แสงเข้านั่นเองอ่าเห็นไหมคะแสงเข้าทางขวามือครูรูปอ่าแสงเข้าสองทางอ่าในรูปภาพเราสามารถกำหนดได้แสงเข้าทั้งสองทางดวงอาทิตย์เข้าสองทางแปลว่าข้างบนสว่างจุดอับแสงจะอยู่ใกล้ตาเราเห็นไหมคะใกล้ตาเรามืดแต่ว่าแสงเข้าทางนู้นเนาะแล้วก็จะเกิดเงาตกทอดกับพื้นด้านหลังนี่เองนะคะไม่ยากเลยขึ้นอยู่กับว่าเวลาที่เรา วาดรูปร่างหรือวาดรูปทรงเราจะกำหนดให้แสงเข้าตรงไหน เด็กๆจะต้องกำหนดให้คุณครูนะคะในงานกำหนดจะต้องแสงเข้าให้คุณครู อันนี้คือการไล่สี การไล่สีเป็นการลงแสงเงาให้กับภาพนะคะ ด้วยการใช้สีเห็นไหมคะ ก็จะใช้สีที่มีลักษณะพื้นสีใกล้เคียงกันนะคะลูก เพื่อให้เห็นของถึงความมีน้ำหนักของภาพลงไป อันแรกก็จะเป็นโทนสีชมพูกับสีม่วง รูปที่สองจะเป็นโทนสีชมพูเราเรียกว่านะวนะร้อนเนาะสีอย่างนี้นะคะ ก็จะไปจนถึงส้มแดง ข้างล่างจะเป็นการไล่โทนสีวนะเย็นน้ำเงินนะคะ อันนี้คือรูปอ่าแม้เราวาดรูปร่าง การให้โทนสีน้ำหนักเข้มเบาไล่จากสีอ่อน แต่ว่ารูปนี้ที่มีนกบินที่พับภาพแสงอาทิตย์เกิดตรงกลางเห็นไหมคะ ตรงไหนที่อยู่ใกล้แสงเห็นไหมเขาจะ สีจาง สีอ่อนนะคะ ส่วนตรงไหนที่เป็นพื้นที่อับแสงหรือโดนแสงน้อยเขาก็จะเข้มไล่ไปจนถึงมืดนั่นเอง นี่คือการให้แสงเงากับภาพด้วยการใช้สี อันนี้จะเป็นการให้แสงเงากับภาพหรือการให้น้ำหนักภาพด้วยการใช้สีทั้งหมดเลยเห็นไหมคะ ต่อมา ในทางศิลปะการนำเรื่องของแสงเงา การนำเรื่องการจัดระยะความลึกของภาพ หรือแม้แต่การให้รายละเอียดกับรูปร่างหรือรูปทรงที่เราวาด จะสื่อให้เรารู้สึกว่าภาพภาพนั้นเนี่ยเขากำลังแสดงอารมณ์อะไร ทำให้คนดูเกิดจินตนาการ เกิดอารมณ์ร่วมในภาพภาพเดียว เด็กๆดูภาพภาพนี้เป็นเด็กผู้ชาย คิ้วอย่างเงี้ยลูกคิ้วเขาขมวด แต่ว่าเขากำลังสื่อถึงอารมณ์ที่ ที่รู้สึกว่าชีวิตฉัน เหมือนเหมือนเหมือนหนัก เหมือนต้องการวิงวอนขอความช่วยเหลือ หรือหรือแต่แล้วแต่เด็กๆจะตีความ แต่รูปนี้น่าจะแปลว่าอ่าสื่ออารมณ์ไปถึงฉันต้องการความช่วยเหลือ ช่วยฉันด้วยฉันกำลังได้รับ ทุกข์หนัก หรือได้รับความเดือดร้อนหนักในชีวิตดูสังเกตดูจากคิ้วแล้วก็แววตาของเขานะคะ มีลักษณะเป็นสามมิติ มีระยะของภาพเห็นไหมเหมือนจริงนะคะ มีรายละเอียดให้รายละเอียดคิ้ว การหน้าผากเส้นผม หรือแม้แต่ลายเส้นของเสื้อหรือผ้าพันคอที่เขาใส่หรือเสื้อเนี่ยนะคะ ให้อารมณ์รู้สึกเราดูภาพแล้วเรารู้สึกแปลว่าภาพภาพนั้นประสบความสำเร็จสามารถสื่อจินตนาการได้ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้เด็กๆจะต้องสร้างชิ้นงานให้ครูสองชิ้น อยู่ใน ให้อยู่ในกระดาษแผ่นเดียวกันนะคะ แปลว่าเด็กๆแผ่นแบ่งครึ่ง เราจะวาดไม่ใหญ่เนาะ กระดาษแบ่งครึ่ง เอ สี่ นะคะ หรือกระดาษวาดเขียนของเรา กระดาษวาดรูปของเรา ให้เด็กๆวาด แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็เขียนแบบฝึกหัดที่สอง ข้อที่หนึ่งให้เด็กๆวาดรูปผลไม้ หนึ่งผลเท่านั้น แล้วให้แสดงรายละเอียดของภาพรวมไปถึงการให้แสงและเงา เด็กๆกำหนดเลยว่าจะให้แสงเข้าด้านไหน อย่างตัวอย่างที่ครูยกให้เนี่ย แสงเข้าทางด้านขวามือ พื้นผิวตรงที่โดนแสงทางด้านขวามือเนี่ย จะสีจาง เราจะไล่จางไป ไปจนถึงพื้นผิวอับแสง ไม่โดนแสงก็จะมีสีเข้ม ไปจนถึงการเกิดเงาตกทอดไปตามพื้น ซึ่งจะอยู่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่แสงเข้า กับทิศทางที่แสงเข้านะคะ ส่วนข้อที่สอง ให้เด็กๆวาดภาพธรรมชาติหนึ่งภาพ แล้วให้แสงและแสงเงา รวมไปถึงรายละเอียดของภาพด้วยนะลูกนะ จัดระยะความลึกของภาพ เอาภาพไม่ใหญ่ลูก เพราะว่าเรากระดาษแบ่งครึ่งเนาะ ภาพไม่ใหญ่ แต่ครูจะดูองค์ประกอบของภาพ หนูดูภาพนี้ เหมือนจะวาดง่ายเนาะ แล้วก็เหมือนจะลงสีง่ายด้วย แต่ ทำไมเขาดูว่ามีองค์ประกอบแค่มีต้นไม้ มีภูเขา มีน้ำไหล มีน้ำตก มีก้อนหิน มีต้นหญ้า ทำไมภาพถึงสื่อว่า ถึงสื่ออารมณ์ออกมาให้เราโห เป็นธรรมชาติที่สวยงามดูแล้วเย็นสบายตาจังเลย น่าไปนั่งเที่ยวเล่น ใช่ไหมลูก อ่า แค่นี้เองเขาใช้สีนะคะ แปลว่าแสงเข้าด้านไหน ด้านหน้าเนาะ เพราะว่าตรงนี้มีระยะความลึกเห็นไหมลูกให้รายละเอียดด้วย แสงเข้าด้านหน้า เพราะพื้นที่เป็นพื้นดินตรงนี้ แล้วก็สีน้ำด้วยจะสีอ่อน แล้วก็ไล่เป็นจนถึงเข้มนั่นเอง แสงเข้าสองทางนะคะ ทางด้านนี้ด้วยเนาะ ด้านขวามือเช่นเดียวกัน เอาละค่ะ คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเนื้อหาในเรื่องของการทำอย่างไรให้ภาพสวยงาม เราจะพูดถึงองค์ประกอบที่ทำให้ภาพของเราสวยงาม ตอนนี้เราเบ็ดเสร็จครบแล้วนะลูกนะ พื้นที่ว่างการจัดวางตำแหน่ง การหรือแม้แต่การวาดภาพวัตถุที่อยู่ใกล้ตาเรา เราจะวาดให้มีขนาดใหญ่ เราจะต้องจินตนาการสื่อภาพออกมาเอง การจัดระยะความลึกให้กับภาพวัตถุที่อยู่ใกล้ตาเรานะคะลูก เราจะทำให้เขามีขนาดใหญ่ แล้วก็ไล่ไปจนถึงเล็ก รวมไปถึงการลงรายละเอียดของวัตถุที่อยู่ใกล้ตาเรา ให้รายละเอียดเขาเยอะนะคะลูก ให้ครบ ให้มากที่สุด ส่วนวัตถุที่อยู่ไกลตาเราจะเป็นเหมือนภาพ ภาพเบลอๆ ไม่ต้องให้รายละเอียดเขาเยอะ แต่ให้รู้ว่าอ๋อเขาคืออะไรนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือการให้แสงเงา เด็กๆจะต้องให้แสงเงากับภาพ โดยการกำหนดแสงเข้าเอง เราสามารถกำหนดแสงเข้าได้สองทิศทาง หรือทิศทางเดียวก็ได้ แล้วแต่เราจะจินตนาการรูปภาพนั้น แต่อย่าลืมว่าหลักการให้แสงเงาของภาพ ถ้าภาพตรงส่วนไหนบริเวณพื้นผิวของรูปตรงไหน เป็นแสงเข้าเราจะระบายสีอ่อน ส่วนไหนที่เป็นพื้นผิวที่อับแสง เราจะไล่สีเข้มไปนะคะ เพราะฉะนั้นงานในวันนี้เด็กๆจะต้องทำสองข้อให้อยู่ในกระดาษแผ่นเดียวกัน คุณครูบอกอธิบายนะคะ กระดาษ เด็กๆสองข้อ กระดาษแผ่นเดียวกัน เด็กๆพับครึ่ง ตีกรอบด้วยนะ อ่าพับครึ่งจะเป็นครึ่งแบบนี้เขียนตรงกลางว่าแบบฝึกหัดที่สองเขียนชื่อด้วยนะคะตีกรอบกระดาษด้วยแล้วก็วาดเลย ข้อที่หนึ่งวาดภาพผลไม้หนึ่งภาพจะเป็นมังคุดเป็นส้มเป็นแอปเปิ้ลเป็นอะไรเด็กๆวาดได้เลยเสร็จแล้วให้แสงและเงารวมถึงรายละเอียดของภาพของภาพที่นักเรียนวาดเนี่ย ด้วยด้วยดินสอส่วนข้อที่สองให้เด็กๆเห็นไหมพื้นที่เราจะน้อยเพราะฉะนั้นเด็กๆจัดพื้นที่จัดรูปร่างเราก็ต้องกำหนดรูปร่างก่อนว่ารูปร่างไหนจะเป็นจะเป็นจุดเด่นของเราเสร็จแล้วก็จะเป็นการให้พื้นที่ซ้ายขวาต้องเท่ากันหน้าหลังแล้วก็ดูการให้ภาพให้สีให้แสงเงาเพื่อให้เกิดภาพมีมิติด้วยการระบายสีนะคะเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งให้แสงเงากับรูปร่างที่เราวาดด้วยดินสอ ข้อที่สองให้เด็กๆวาดภาพธรรมชาติแล้วก็ให้แสงเงาด้วยการระบายสี ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะรายวิชาทัศนศิลป์นะคะก็ขอจบการนำเสนอ ในการทำอย่างไรให้ภาพของเราที่เราวาดรูปร่างรูปทรงที่เราวาดสวยงามเกิดมีมิติเกิดให้ผู้ดูให้คนดูเกิดอารมณ์ร่วมไปกับภาพของเราเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆแล้วเดี๋ยวเราก็จะพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย